สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐนะครับข่าวสารในวงการฟุตบอลมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปนี้แบบครบถ้วนเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับนอกจากการคอมเมนต์มากันแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ใน Facebook เหมือนกันนะครับเม้นได้นะครับแชร์ได้ใน TikTok และก็ในเว็บไซต์ของเรานะครับสี่ช่องทางตรงนี้กดติดตามทุกช่องทางนะครับแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยขอบคุณสำหรับการติดตามจริงๆนะครับเราเต็มอิ่มกับความสำเร็จของทีมชาติไทยใน Kings Cup ที่สงขลานะครับผมว่าเราสวิตช์โหมดกลับมาที่การแข่งขันไทยลีกกันดีกว่าซึ่งเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ก็กลับมาเตะกันนะครับไม่ได้พักเลยและก็จะเริ่มในวันพฤหัสบดีนี้แล้วนะครับสิ่งที่ต้องจับตาก็คือเรื่องของอนาคตหัวหน้าผู้ฝึกสอนหลายคนครับคือก่อนหน้านี้ผ่านเกินครึ่งทางของเลกแรกก็มีโค้ชถึงห้าคนที่โดนปลดหรือว่าต้องแยกทางกับสโมสรไปแล้วนะครับก็ไล่เรียงอีกครั้งละกันโค้ชโบจักรพันธ์ปันปีกับอุทัยธานีธนาชนะบุตรของขอนแก่นยูไนเต็ดอักบานาบาสของนครปฐมยูไนเต็ดโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพของราชบุรีและก็คนล่าสุดที่ทำท่าไม่ค่อยดีมาสักพักใหญ่แล้วนั่นคือมาโกโตะเทกุรามุริหรือว่าเทกุซังของ บี จี ปทุมนะครับเอาเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็คงหนีไม่พ้นนิยามของไทยลีกว่าเป็นลีกกินโค้ชเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปลดเกินสิบครั้งอย่างต่อเนื่องหลายคนนะครับโดนปลดเนี่ยเพราะว่าพาทีมไปไม่ถึงเป้าหมายผลงานย่ำแย่เกินไปจนต้องหนีตกชั้นฟอร์มการเล่นไม่น่าประทับใจไม่เข้ากับระบบโครงสร้างของทีมบ้างคือหลากหลายเหตุผลไม่ว่าจะอะไรก็ตามบางครั้งมันก็มาจากเบื้องลึกเบื้องหลังของการทำงานแบบไทยๆตัดสินใจแบบไทยๆอดทนรอคอยความสำเร็จไม่เป็นหรือแม้แต่หวังผลสูงแต่ยังทำงานกันแบบเดิมๆแล้วมันจะไปหวังผลลัพธ์ใหม่ๆได้ยังไงและหลังจากนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหลายสโมสรนะครับที่ชีวิตโค้ชต้องแขวนอยู่บนเส้นได้สถานการณ์ของแต่ละทีมเป็นยังไงบ้างก็คงต้องเริ่มจาก บี จี ปทุมนะครับเพราะว่าผมเพิ่งไปพากย์เกมบอลโลกรอบคัดเลือกกับ บี จี Sport คู่ระหว่างญี่ปุ่นกับออสเตรเลียซึ่งมาโกโตะเทโกรามุริหรือว่าเทกุซังที่ตอนนี้ถูกลดบทบาทจากตำแหน่งเฮดโค้ชแต่ก็ยังคงอยู่กับสโมสรนะครับเพราะว่ามีสัญญาเหลืออยู่จนจบฤดูกาลนี้กับบทบาทใหม่ของเขานั่นคือ commentator หรือว่านักวิเคราะห์เกมซึ่งเจ้าตัวก็มีข้อมูลของญี่ปุ่นเป็นอย่างดีอยู่แล้วหลังจากเคยทำงานเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีแล้วก็เคยพาญี่ปุ่นคว้าแชมป์เอเชียได้ด้วยและนักเตะหลายคนที่ขึ้นมาญี่ปุ่นชุดใหญ่ณปัจจุบันก็ผ่านมือของเทกุซังมาแล้วโดยอนาคตของกุนซือชาวญี่ปุ่นรายนี้หลังจากที่สื่ออย่างดิคังสปอร์ตนะครับซึ่งเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือที่บ้านเกิดของเขาเนี่ยก็ตีข่าวว่าหลังจากจบฤดูกาลในศึกเจลีกเนี่ยเทกุซังมีโอกาสที่จะกลับไปรับงานกับหลายสโมสรและก็หลายลีกในเจลีกทั้ง เจ สอง เจ สาม หรือแม้แต่เจลีกหนึ่งที่ถูกคาดหมายกันว่าจะมีโค้ชสองคนเป็นอย่างน้อยที่แยกทางกับทีมหลังจากจบซีซั่นนั่นก็คือมิเฮโลเปโตวิชของคอนซาเดซัปโปโรแล้วก็ อากิโกะโคคิคุกุนซือของเซเรโซโอซาก้าแต่ผมมีโอกาสถามเทกุนะครับเจ้าตัวปฏิเสธและบอกว่าข่าวนี้ยังไม่มีมูลความจริงที่ชัดเจนและเจ้าตัวก็ยังคงพูดอะไรไม่ได้มากกว่านี้เพราะว่ายังต้องเคารพในสัญญาที่เหลืออยู่กับ บี จี ปทุมซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีการยกเลิกเพียงแค่ลดบทบาทของเขาและก็ยังคงทำงานอยู่ในสโมสรจนกว่าจะครบสัญญาส่วนวิถีใหม่ของ บี จี นะครับก็ยังคงเดินหน้าคัดเลือกโปรไฟล์โค้ชที่ส่งเข้ามาเสนอและก็มาจากหลายชาติแต่เหมือนบอร์ดบริหารเนี่ยล็อกเป้าแล้วนะครับว่าต้องเป็นโค้ชบราซิลที่พอจะมีโปรไฟล์ทำฟุตบอลระบบหลังสามโดยต้องใช้เวลาในการคัดเลือกพอสมควรตั้งแต่ขั้นตอนของการสัมภาษณ์ตกลงรายละเอียดต่างๆแล้วก็วางแนวทางของสโมสรกับโค้ชให้ตรงกันหลังจากที่มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในช่วงสองฤดูกาลหลังสุดจนทีมเนี่ยก็เป๋และก็ไม่รู้โครงสร้างของการเสริมนักเตะที่ชัดเจนเตรียมหลังสี่ในช่วง pre-season เล่นไปเล่นมาบอลไม่ชนะเปลี่ยนเป็นหลังสาม บี จี เป็นแบบนี้ตลอดและในช่วงนี้ครับการให้โค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์รักษาการเนี่ยก็น่าจะเป็นการทดสอบโจทย์ระบบหลังสามด้วยนะครับว่าทีมเนี่ยมีจุดบกพร่องตรงไหนที่แท้จริงในการที่จะมองถึงการปรับเปลี่ยนช่วงเลขสองแต่สำคัญด้วยว่าการเปลี่ยนทีมตรงนี้บรรยากาศต้องมาและผลการแข่งขันก็ต้องพอไปได้ด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ย บี จี อาจจะต้องยกธงขาวกับฟุตบอลไทยลีกเร็วกว่ากำหนดเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำแต้มหล่นไปค่อนข้างเยอะและก็จะเริ่มงานหนักทันทีนะครับในแมตช์กับเมืองทองที่ต้องบุกไปเยือนในวันเสาร์ที่จะถึงนี้โดยตอนนี้กำหนดการมีอยู่สองแบบนะครับอาจจะมาภายในเดือนนี้แล้วก็เริ่มงานเดือนหน้าเพราะว่ามีฟีฟ่าเดย์ในช่วงกรอบเวลาพฤศจิกายนอาจจะมีเวลาในการที่จะได้ปรับทีมแล้วก็วางแนวทางแก้ไขปัญหาในแบบที่โค้ชเนี่ยมองเห็นซึ่งยังไงเนี่ยคงต้องมาดูงานก่อนแน่ถ้าเกิดว่าปิดดีลกันแล้วหรือไม่แน่นะครับอาจจะไปจบเลกแรกเลยแล้วค่อยมาเริ่มงานในช่วงครึ่งทางหลังซึ่งเวลาตรงนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เจอผู้เล่นใหม่เสริมทัพเข้ามาแล้วก็ปรับทีมในเรื่องของการบิวอัพทีมตามแบบฉบับที่โค้ชต้องการพูดถึง บี จี เนี่ยนะครับคู่แข่งของเขาอย่างเมืองทองในวันเสาร์นี้เนี่ยจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับสถานการณ์ของจิโน่เลติเอรี่กุนซือชาวอิตาเลียนที่มารับงานในฤดูกาลนี้และผลงานมันก็สวิงไปสวิงมาเดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวร้ายบ้างบางเกมชนะแบบน่าประทับใจบางเกมชนะแบบหืดจับบางเกมเสมอไร้เหตุผลบางเกมแพ้แบบไม่ควรจะแพ้และแน่นอนครับพอมีการเปลี่ยนแปลงแล้วผลงานมันไม่ปังคือมันไม่สามารถต่อเนื่องจากการที่โค้ชมิลอสโยซิกที่ทำงานกับโค้ชอุทัยบุญเหมาะเนี่ยสามารถพาทีมจบ top five ของไทยลีกและก็ผลงานช่วงปลายซีซั่นร้อนแรงจนถึงขนาดสามารถเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลลีกครับกับ บี จี แล้วก็สู้สนุกก่อนจะโดนยิงในช่วงท้ายเกมพลาดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายคือทุกครั้งที่เมืองทองไม่มีแต้มหรือว่าพลาดท่าเสมอเนี่ยพวกเขาจะโดนตั้งคำถามว่าโค้ชจีโน่เนี่ยจะดีกว่ามิลอสโยซิกกี่โมงคือถ้าเกิดจะว่ากันตามผลงานของกิเลนผยองเนี่ยนะครับณตรงนี้ก็อยู่อันดับเก้าของตารางมีสิบสองแต้ม จากเจ็ดเกมและก็เพิ่งจะแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นซึ่งในภาพใหญ่เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับกับการเปลี่ยนแปลงโค้ชแล้วก็การเสียนักเตะตัวหลักๆไปโดยเฉพาะเกมรุกทั้งวิลเลียมป๊อปและก็เจริญศักดิ์วงกรแถมต่างชาติที่เสริมเข้ามาเนี่ยดูชื่อชั้นเนี่ยว้าวแต่พอเล่นจริงๆก็เหมือนเดิมกับทุกปีที่เมืองทองเป็นก็คือหวังพึ่งพาพวกเขาไม่ได้และบางครั้งเนี่ยนักเตะไทยต้องแบกซะด้วยซ้ำไปตรงนี้ก็ว่ากันตามสิ่งที่เห็นแฟนบอลก็รู้เพราะที่ผ่านมาในหลายๆเกมเนี่ยการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นต่างชาติเนี่ยไม่ได้ยกระดับเกมของกิเลนผยองให้ดีขึ้นเลยแต่ยังมีสิ่งที่พวกเขาเนี่ยยังสามารถที่จะมองถึงการกลับมาได้นะครับ Turning Point สำคัญคือเกมนัดตกค้างที่มีโอกาสจะมองถึงการเอาชนะเพราะว่าจะมีเกมกับเชียงรายและก็บุรีรัมย์ที่ถูกเลื่อนออกไปเอาเป็นว่าเชียงรายด้วยมาตรฐานเนี่ยไม่ว่าจะเจอกันช้ากันเร็วเนี่ยคงไม่ดีกันเท่าไหร่และเป็นสิ่งที่เมืองทองน่าจะต้องมองถึงการเก็บสามคะแนนแต่เกมกับบุรีรัมย์เนี่ยสภาพของเมืองทองในตอนนี้ไม่มีความลงตัวเพียงพอที่จะสู้กับบุรีรัมย์ที่มีความแข็งแกร่งมากการถูกเลื่อนโปรแกรมออกไปน่าจะแฮปปี้กับกิเลนผยองด้วยนะครับอย่างน้อยได้ปรับแก้ก่อนแล้วถึงเวลาตรงนั้นทีมของจีโน่อาจจะลงตัวก็ได้แต่ณวันนี้ปัญหาหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัวโค้ชและก็ลูกทีมครับซึ่งต้องปรับเข้าหากันในเรื่องของคอนเซปต์และก็วิธีการคือปรัชญาฟุตบอลของจีโน่และเตียรี่เนี่ยผมถอดไปถอดมาแล้วครับแล้วก็ไปสืบค้นข้อมูลมาเนี่ยตอนนี้แท็กติกวิธีการไม่ได้สำคัญเท่ากับ physical game ที่จีโน่อยากจะใส่ให้กับผู้เล่นคือฟุตบอลที่ใช้พละกำลังคู่ต่อสู้ไปไหนลูกทีมต้องไปด้วยกลายเป็นว่าเกมรับเนี่ยเล่นแบบตามคู่หรือว่า man to man ซึ่งร่างกายของนักกีฬาไทยเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับว่าไม่ใช่นักบอลไทยต่อต้านไม่ใช่นักบอลเมืองทองในหัวร้านแต่มันสำคัญคือเกมที่เขาต้องการเนี่ยมันแทบไม่มีเวลาในการหยุดพักเลยมันเป็นเกมที่ต้องเร็วมากๆและคำถามคือคุณภาพนักบอลของเมืองทองเคยเล่นเกมแบบนี้มาก่อนไหมต้องให้เวลาในการปรับแล้วมันใช้เวลาครับซึ่งถ้าเกิดได้ผลการแข่งขันที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆเด็กจะมีความเชื่อมั่นอยู่แล้วบรรยากาศภายในทีมมันก็ดีขึ้นไปด้วยแต่ตอนนี้จีโน่ยังทำสิ่งที่ผมคิดว่าทำให้ผู้เล่นแต่ละคนสับสนเหมือนกันกับการจับคนนั้นคนนี้ไปเล่นในจุดที่ไม่ถนัดและมันทำให้ทีมเนี่ยขาดความ smooth หรือแม้แต่การเล่นที่บางครั้งเราเห็นเลยนะครับว่าการเล่นแบบ man to man จับคู่ประกบกับคู่ต่อสู้มันทำให้พื้นที่บางพื้นที่เปิดเพราะว่ากองหลังเนี่ยจะไปตามกองหน้าและบอลสมัยใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้กองหน้ามันฉีกออกด้านข้างดังนั้นถ้าเกิดกองหลังตามไปพื้นที่เซนเตอร์มันก็เปิดโดนคู่ต่อสู้โจมตีทำให้คุมเกมไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเกมรับเนี่ยดูจะยังไม่ค่อยนิ่งที่สำคัญนะครับเกมรุกตอนนี้ก็ยังฝากความหวังไม่ได้บางเกมเนี่ยสร้างโอกาสได้มากมายแต่พอยิงไม่ได้ฟุตบอลก็มองได้เพียงแค่เสมอกับแพ้สองจุดเท่านั้นเลยทำให้มันสะท้อนออกมานะครับว่าผ่านเกินครึ่งทางของเลกแรกเนี่ยจีโน่ยังมองหาสิบเอ็ดตัวจริงที่ดีสุดในทีมไม่เจอเลยใครจะเล่นตำแหน่งไหนจะระบบหลังสามหรือว่าหลังสี่มันมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา ซึ่งในมุมของบอลที่ผลการแข่งขันดีจะทำอะไรเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับแต่ถ้าเกิดว่าบอลมันยังไม่นิ่งผลงานไม่ได้การปรับเปลี่ยนระบบไปมาเนี่ยก็อาจทำให้ลูกทีมของตัวเองสับสนก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันและจากการซ้อมเนี่ยคือเขาซ้อมค่อนข้างหนักนะครับสำคัญที่สุดคือสควอตทีมเมืองทองไม่ได้ใหญ่ซ้อมหนักแทบตายแต่สุดท้ายคุณภาพของผู้เล่นที่จะไปใช้ในการแข่งขันไทยลีกเนี่ยมันก็ยังคงเป็นชุดเดิมๆเต็มที่นะครับไม่เกินสิบหกคนและบอลของจีโน่ในการซ้อมและการแข่งขันจริงเขาอยากได้ speed บอลถ้าเทียบเป็นรถเนี่ยคือสมมติใส่เกียร์ห้าสูงสุดก็ใส่ตลอดนะครับเร่งทุกจังหวะเวลามีบอลไม่มีบอลต้องเล่นเร็วเหมือนกันแล้วความเข้มข้นสูงขนาดนี้ครับต้องใช้ร่างกายหนักขนาดไหนจนมีส่วนนะครับที่ทำให้นักเตะเนี่ยต้องสลับสับเปลี่ยนเพราะว่าถ้าเกิดไม่เปลี่ยนเนี่ยอาการล้าสะสมมันจะพัฒนาไปสู่อาการบาดเจ็บซึ่งเป็นสิ่งที่เมืองทองไม่ happy แน่ถ้าเกิดเจ็บเพราะตัวหลักของเมืองทองที่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีใครพร้อมจะทดแทนเอาเป็นว่าผมทราบมาแล้วนะครับว่าบอร์ดบริหารชักจะไม่ค่อย happy แล้วจากที่เคยขอนั่นขอนี่และข้างบน say yes ตลอดตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับคือจะบอกว่าทุกคนรอได้กับความสำเร็จแต่ตอนนี้สิ่งที่บอร์ดบริหารเห็นเนี่ยมันคือความไม่ลงตัวในเรื่องของสมดุลทีมครับอันนี้เป็นเรื่องที่หนักมากๆซึ่งจีโน่เนี่ยต้องพยายามปรับทั้งความคิดตัวเองและหาจุดเชื่อมกับสตาฟโค้ชและก็นักเตะภายในทีมให้เขารู้สึกศรัทธาและก็พร้อมจะช่วยคุณในการฝ่าวิกฤตตรงนี้ประตูที่เสียใน เอ เอฟ ซี Champions League สอง ให้กับชลบุกเนี่ยผมลองย้อนดูกี่ทีเนี่ยนะครับมันก็คือการเสียประตูลักษณะเดิมๆซึ่งมันเป็นการเสียประตูจากการเล่น man to man นี่แหละครับการตามประกบคู่แล้วพอเกาหลีเขาเห็นเนี่ยครึ่งหลังเขาก็เปลี่ยน เอากองหน้าในสไตล์ที่ดึงตัวประกบได้ดีและเขาก็ลากเกมรับของเราออกไปทำให้โซน defense มันแตกและก็เสียประตูแบบรัวๆซ้ำๆเดิมๆในสถานการณ์ที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยดังนั้นผ่านสองเกมของ เอ เอฟ ซี Champions League สอง มีแค่แต้มเดียวถ้ากลับมาไม่ได้ก็ยากที่จะเข้ารอบต่อไปซึ่งในมุมมองผมเนี่ยอย่างขี้เหร่เลยเนี่ยเมืองทองก็ควรจะมีโอกาสในการเบียดแย่งเข้ารอบฉะนั้นคู่ระหว่าง บี จี กับเมืองทองน่าดูมากนะครับตรงที่ว่าฟุตบอล บี จี ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆซึ่งบรรยากาศตรงนี้ไม่รู้ว่าจะสามารถผลักดันให้ทีมมีความกระหายมากยิ่งขึ้นได้ไหมส่วนทางฝั่งของเมืองทองผลการแข่งขันที่พวกเขาต้องการคือชัยชนะชัยชนะจะพาพวกเขากลับไปสู่จุดที่ถูกต้องว่าควรทำอะไรก่อนหลังซึ่งจีโน่เองเนี่ยก็อาจจะต้องลดลาวาศอกกับสิ่งที่ตัวเองเป็นด้วยเพราะขึ้นชื่อว่าฟุตบอลไทยไม่มีอะไรง่ายต่ออีกหนึ่งทีมครับที่จะมองข้ามไม่ได้คือราชบุรีครับสถานการณ์ของพวกเขาตอนนี้ดีขึ้นหลังแยกทางกับโค้ชอานสุรพงษ์คงเทพแล้วก็ใช้บริการคนใกล้ตัวก็คือโค้ชเจี๊ยบโสมชายมาวิไลรักษาการคุมทีมอย่างต่อเนื่องหลังก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถอยตัวเองลงไปเป็นทีมงานคอยอยู่เบื้องหลังซึ่งผลงานหลังจากที่เปลี่ยนแปลงมาเป็นโค้ชเจี๊ยบเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งนะครับยังไม่แพ้ใครซึ่งจริงๆเนี่ยราชันมังกรต้องรออดีตโค้ชของพวกเขาอีกหนึ่งคนคือมาโกซิโมเน่นะครับกุนซือชาวอิตาเลียนกลับมารับงานอีกครั้งแต่ ไปไปมาครับนี่ก็ผ่านมาสักพักใหญ่แล้วและผมคิดว่าควรจะเห็นภาพของมาโกซิโมเน่ลงคุมซ้อมสักทีหนึ่งติดต่อกันไปจริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับการเจรจาไม่คืบหน้าไม่รู้ว่าสะดุดด้วยสาเหตุอะไรแต่คงจะเป็นเหตุผลส่วนตัวของซิโมเน่นะครับเห็นบอกว่ามีการตอบปฏิเสธการจะกลับมารับงานในไทยฉะนั้นมุมนี้ของราชบุรีก็ต้องน่าจับตามองเพราะว่าราชบุรีจะทำยังไงเพราะตามกฎข้อบังคับเนี่ยนะครับพวกเขาก็ต้องหาโค้ชใหม่ที่ถือ pro license เพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับพวกเขายังคงใช้ license ของทางโค้ชอ่านสุรพงษ์คงเทพอยู่แต่โค้ชอ่านเนี่ยไม่ได้มาปรากฏตัวที่มานั่งสำรองตามกฎเพราะว่ากฎใหม่เขาบอกว่าโอเคคุณจะเอา pro license มาแขวนได้แต่เวลามีเกมการแข่งขันเนี่ยกฎใหม่เขาขอว่าโค้ชคนนั้นเนี่ยที่คุณเซ็นรายชื่อมาแขวนไว้เนี่ยต้องเอามานั่งที่ซุ้มมานั่งสำรองในวันแข่งขันด้วยขณะที่โค้ชเจี๊ยบตอนนี้ก็มีใบอนุญาตโค้ชระดับ B license เท่านั้นคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าตามภาษากฎหมายในทางพฤตินัยเนี่ยโค้ชเจี๊ยบเป็น head coach แต่ในทางนิตินัยเนี่ยโค้ชอั๋นน่ะผ่านเกณฑ์ตามที่ไทยลีกกำหนดเพราะว่าถือ pro license แต่คนน่ะแยกทางกันไปแล้วครับจะให้เขามานั่งที่ซุ้มมานั่งสำรองดูโค้ชเจี๊ยบทำงานมันก็กระไรอยู่ดังนั้นเนี่ยตามระเบียบของคณะวินัยมารยาทเนี่ยเขามีการระบุไว้นะครับในข้อ สามจุดสองเจ็ด ก็คือเอาเป็นว่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนที่ไม่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในวันแข่งขันโดยไม่มีเหตุผลสมควรจะถูกปรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งเกมการแข่งขันเพื่อให้เป็นไปตามข้อบังคับ Club Licensing ในการยกระดับสโมสรและบุคลากรให้มีมาตรฐานในข้อบังคับตรงนี้ครับหลังจากปลดโค้ชอ่านเท่ากับว่าราชบุรีจะมีเวลาเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นครับในการหาโค้ชใหม่ที่มีใบอนุญาตผู้ฝึกสอนระดับ pro license ซึ่งโค้ชอั๋นแยกทางกับราชบุรีผมย้อนไปนะครับคือสิบหกกันยายนซึ่งวันนี้ก็คือสิบหกตุลาคมครบหนึ่งเดือนพอดีเท่ากับว่าราชามังกรเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนในการสรรหาโค้ชใหม่เข้ามาทำหน้าที่ยังไงต้องมีมาแน่โอเคอาจจะให้โค้ชเจี๊ยบคุมต่อหรือจะหาโค้ชต่างประเทศเข้ามาที่มี pro license อันนั้นก็ว่ากันไปหรือถ้าเกิดว่าจะให้โค้ชเจี๊ยบคุมไปและจะเอาโค้ช pro license เข้ามาแขวนจริงๆเนี่ยยังไงโค้ชคนนั้นก็ต้องมาปรากฏตัวในวันแข่งขันอยู่ดีเหมือนที่สุโขทัยเคยทำฤดูกาลที่แล้วเอาคัมเบะซูคาโอะมาคัมเบะจะมาเฉพาะในช่วงวันแข่งขันนี่แหละครับส่วนบทบาทในการทำงานเนี่ยก็ยังเป็นโค้ชลักษณ์ลักษณะคำลื่นที่ทำหน้าที่แล้วก็รู้ ดี เอ็น เอ รู้ความเป็นอยู่วงในของสโมสรค้างคาวไฟไปอย่างดีจนปัจจุบันเนี่ยนะตอนนี้ก็เป็นโค้ชโดนัทเข้ามารับงานและก็มีบทบาทในการคุมทีมโดยสมบูรณ์กับผลงานที่ดีขึ้นตามลำดับมาต่อกันที่ระยอง เอฟ ซี กันบ้างสถานการณ์ตอนนี้ผู้บริหารนะครับระบุชัดแล้วว่าให้เวลาคาร์ลอส เอดูอาโดในการแก้ตัวเพียงแค่สามเกม หลังจากที่ผลงานย่ำแย่ต่อเนื่องแพ้มาติดๆกันในช่วงแรกดูดีครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยอาจจะยังไม่ลงตัวและก็ทางฝั่งของระยองเองเนี่ยมี passion ในการเล่นเกมรับที่ใช้พละกำลังและสมาธิได้อย่างลงตัวสมบูรณ์แบบแต่สุดท้ายครับฟุตบอลเมื่อเล่นเกมรับแบบเดิมๆแล้วคู่ต่อสู้เนี่ยจับทางได้เขาก็มีการไป scout หาวิธีการเอาชนะม้านิลมังกรให้ได้และโค้ชคาร์ลอสตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่สองเกมนะครับเพราะว่า ใช้สิทธิ์นัดแรกไปแล้วก็คือแพ้กับราชบุรีศูนย์ต่อสองและเปลี่ยนสถานภาพจากทีมที่ออกสตาร์ทแบบเซอร์ไพรส์น่าจับตามองในฐานะน้องใหม่กลายเป็นผู้ประสบภัยในพื้นที่โซนสีแดงไปเรียบร้อยแล้วครับจากโปรแกรมสองนัดต่อไปของระยองนะครับก็ถือว่าไม่ได้เจอทีมใหญ่หลังจากวัดกับทีมหัวตารางมาเกือบทั้งหมดแล้วคราวนี้จะเปิดบ้านเจอหนองบัวพิชยะทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาพร้อมกันในสุดสัปดาห์นี้และก็ต้องไปเยือนสุโขทัยที่กำลังฟอร์มร้อนแรงในสัปดาห์หน้าสองเกมนี้ครับเพียงพอแล้วที่จะรู้ว่าคาร์ลอส เอดูอาโดควรได้ไปต่อไหมแต่ผมบอกเลยว่าโอกาสในการเปลี่ยนแปลงมันก็มีสูงนะครับคือระยองต้องยอมรับว่าการแพ้ติดๆกันโดยเฉพาะเกมล่าสุดเนี่ยนะครับทีมก็เริ่มมีการปรับปรุงเกมรุกและก็สร้างโอกาสได้มากกว่าราชบุรีนะจากสถิติแต่ปรากฏว่าพื้นที่สุดท้ายจังหวะในการจบเนี่ยเขาทำกันไม่ได้ครับจนทีมต้องแพ้ไปผมคิดว่าในช่วงเวลา FIFA Day ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังไงก็คงต้องแก้นะครับในเรื่องของการจบสกอร์ในเกมรุกแล้วก็เกมรับที่เคยแข็งแกร่งทีมใหญ่เคยเจาะไม่เข้าเนี่ยมันกลายเป็นว่าสี่เกมหลังสุดพวกเขาโดนยิงไปถึงสิบสองลูกนะครับขณะที่การ attacking หรือว่าการบุกเนี่ยเอาตรงๆก็ทำประตูจากลูก open play แทบไม่ได้เลยครับดังนั้นสองเกมนี้บอร์ดบริหารของระยองเนี่ยอาจต้องเตรียมใจไว้ด้วยและไม่ใช่เตรียมใจอย่างเดียวต้องเตรียมแผนสำรองด้วยนะครับว่าจะดันใครขึ้นมาเพื่อทำงานต่อเนื่องตรงนี้ส่วนคาร์ลอส เอดูอาโดถ้าเกิดไม่ได้ไปต่อมันก็เป็นความเสี่ยงเรื่องธรรมดาของการทำทีมในกลุ่มท้ายตารางที่พวกเขาเนี่ยคงอดทนรอคอยการสร้างทีมไม่ได้เพราะว่าการอยู่รอดก็เป็นสิ่งสำคัญกับการขึ้นมาบนลีกสูงสุดถ้าเกิดนโยบายเขาชัดเจนว่าไม่ต้องการจะลงไปเล่นในลีกรองในฤดูกาลหน้าพวกเขาคงต้องสู้ในแบบที่ตัวเองเป็นถึงแม้ว่างบประมาณจะไม่เยอะก็ตามขณะเดียวกันอีกสองทีมที่มีการเปลี่ยนโค้ชไปแล้วแต่ปรากฏว่ายังจมอยู่ท้ายตารางและสองทีมเนี้ยผมบอกเลยนะครับว่าถ้ายังไม่ดีขึ้นเนี่ยโหมีโอกาสจะจองกฐินแบเบอร์เหมือนกันนะครับนครปฐมและขอนแก่นเนี่ยโดยเสือป่าราชาสถานการณ์ตอนนี้น่าเป็นห่วงเพราะว่าพอโค้ชโต่ยเข้ามาโอเคดูเกมรับแน่นขึ้นนะครับมีการปรับยืนตำแหน่งแต่ว่าฟุตบอลเกมรุกของพวกเขาเนี่ยมันให้มีกองหน้าตัวปิดสกอร์ที่เด็ดขาดและที่สำคัญเนี่ยจะรับดีแค่ไหนแต่ว่ารุกยิงประตูไม่ได้เนี่ยมันก็เล่นเกมรับเหมือนรอโดนยกตัวอย่างเกมกับสุโขทัยนะครับพวกเขาพลาดท่าแพ้ขาบ้านโอเคยิงได้สองประตูแต่กลายเป็นว่าล้ำหน้าไปก่อนบ้างหรือว่าไปทำแฮนด์บอลก่อนบ้างคือเกมรุกของโค้ชโต่ยอย่างการไปเยือนขอนแก่นก็เจอฝนตกหนักแต่ก็ยังสร้างโอกาสได้มากมายแต่ไม่สามารถส่งบอลผ่านมือจิรวัฒน์วางทพันธ์ในด่านของจงอางพยองซึ่งตรงนี้ก็น่าเห็นใจแล้วก็อยากส่งกำลังใจ ให้กับโค้ชโต่ยนะครับว่าโอกาสในการปรับปรุงทีมของเขาเนี่ยยังน้อยและขุมกำลังวัตถุดิบก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ดีเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาเสียนักเตะไปเยอะเสริมมาใหม่เนี่ยบางคนโอเคคุณภาพดีแต่การเล่นเป็นทีมเนี่ยมันยังไม่เกิดและยังไม่ดีพอสำหรับไทยลีกไม่ว่าจะเป็นตัวต่างชาติหรือว่านักเตะไทยที่เข้ามาใหม่หลายคนยังต้องการเวลาในการพัฒนาคือที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าโค้ชโต่ยพยายามนะครับตามปะตามอุดรอยรั่วจุดต่างๆซึ่งแม้พวกเขาจะมีทาคุอิโตะเป็นตัวหลักแต่ว่าทาคุคนเดียวมันก็ยากแล้วนะครับพอคู่ต่อสู้เนี่ยรู้แล้วว่าทาคุอันตรายยังไงเพียงแค่ไม่ให้มีพื้นที่ในการเล่นเนี่ยก็ตัดพิษสงไปได้เลสลี่อีกหนึ่งคนซึ่งตรงนี้ครับพอต่างชาติสองตัวเล่นด้วยกันไม่ได้ข้างบนไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าบอลมันจะไปถึงวาลโดโซเรสยังไงแล้วก็ความเมฆคาริคารีก็ไม่ใช่กองหน้าสไตล์ที่ถล่มประตูแบบชงเองกินเองยังไงต้องมีคนป้อนบอลให้ฉะนั้นตอนนี้ของนครปฐมเนี่ยต้องคุยกันเลยในกลุ่มของบอร์ดบริหารว่าจะเอายังไงกับฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าการเสริมทัพหาตัวมาแทนเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดพลาดของนครปฐมงบประมาณของพวกเขายังเท่าเดิมแต่ต้องยอมรับว่าการจ่ายงบเท่าเดิมกับนักเตะโครงเก่าที่ยังอยู่เนี่ยมันก็ยากเพราะทุกคนเนี่ยก็มีที่ไปใหม่ๆคือวิถีฟุตบอลน่ะเขาต้องเลี้ยงชีพเมื่อฟอร์มดีขึ้นเขาก็ควรจะมีโอกาสไปเล่นกับทีมที่ใหญ่ขึ้นหรือทีมที่จ่ายค่าเหนื่อยเขาดีขึ้นฉะนั้นเวทีใหม่ของนครปฐมนะตรงนี้นะครับในเมื่อรับสภาพไปแล้วกับเกมการแข่งขันในช่วงที่ผ่านมาผมว่าจากรูปเกมในช่วงสามนัดที่ผ่านมาในมือของโค้ชโต่ยเนี่ยแม้ยังยิงประตูไม่ได้แต่พอจะเห็นทิศทางแต่ไม่ได้หมายความว่าโครงชุดนี้จะสามารถเล่นแล้วเปรียบเทียบกับฤดูกาลก่อนได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันต้องมองว่าก่อนจบเลกแรกหรือบางเกมที่ต้องเน้นต้องเอากับทีมในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนครปฐมต้องทำทุกวิถีทางให้ไม่แพ้ไปก่อนส่วนเกมที่เจอกับคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่าเนี่ยอาจต้องมองถึงวิธีการและคอนเซปต์เอาไปใช้ในการต่อสู้แล้วดูว่าจิ๊กซอว์ตรงไหนที่พอไปได้ใครต้องปรับเปลี่ยนปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตลาดซื้อขายมันเปิดเนี่ยมันจะไม่ทันเพราะว่านครปฐมเนี่ยไม่ใช่ทีมที่สามารถจะจิ้มใครทีหลังเขาได้คือต้องมองและจิ้มก่อนและต้องติดต่อแบบเงียบๆเพราะว่าเม็ดเงินในการเจรจาเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากนักแต่ตัวต่างชาติผมฟันธงเลยนะครับว่าถ้าเปลี่ยนได้ต้องกัดฟันเปลี่ยนโดยเฉพาะตัวจบสกอร์ฟุตบอลอาจจะไม่ต้องมองถึงการเล่นที่เป็นความสวยงามแต่ว่าถ้าเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วไว้ใจแนวรุกได้สักคนสองคนนั่นแหละครับสูตรของการอยู่รอดกลับมาที่ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับที่เปลี่ยนโค้ชจากแมนธนาชนะบุตรมาเป็นเซอร์ดานเทโลวิชที่กลับมาคุมทีมในฐานะเฮดโค้ชอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเคยเป็นผู้ช่วยมาก่อนเพราะว่าว่านี้มันก็น่าห่วงกว่าเหมือนกันคือสี่เกมหลังของขอนแก่นเนี่ยในยุคเซอร์ดานกลายเป็นว่ายิงไม่ได้เลยนะครับและที่น่าห่วงกว่านครปฐมก็คือว่าบางเกมเนี่ยขอนแก่นแทบไม่มีโอกาสยิงตรงกรอบเลยด้วยซ้ำไปดังนั้นสองแต้มจากการเสมอเนี่ยเกิน ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ก็ต้องให้เครดิตกับนักเตะเกมรับรวมถึงจิรวัฒน์วังทพันธ์ที่ป้องกันมือเป็นระวิงเลยนะครับถ้าเกิดย้อนไปในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยขี้หมูขี้หมาเนี่ยผมว่าขอนแก่นค่าเฉลี่ยยิงประตูต่อเกมอย่างน้อยนัดละลูกยังมีครับนี่ผ่านมาเก้าเกมเพิ่งยิงไปสองเม็ด สถานการณ์เนี่ยมันเข้าขั้นวิกฤตนะครับเพราะนอกจากประตูที่ยิงได้จะน้อยแล้วเนี่ยโอกาสในการเข้าทำมันก็น้อยตามไปเช่นเดียวกันขุมกำลังของขอนแก่นแม้ว่าจะยังดูไม่เฟิร์มแต่ถ้าเกิดเทียบกับฤดูกาลก่อนเนี่ยผมว่ามันก็มีสมดุลและมีคุณภาพมากกว่าบางทีมในกลุ่มโซนตกชั้นด้วยกันด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทีมคุณเนี่ยวัตถุดิบไม่ดีคือโอเคแหละมันอาจจะไม่ใช่เกรดที่มองไปถึงทีมกลางตารางหรือว่าทีมใหญ่แต่อย่างน้อยตัวไม่ได้แย่ครับถ้าเทียบกับกลุ่มเรดโซนด้วยกันสำคัญที่สุดคืออะไรการเสริมทีมขอนแก่นเนี่ยผมชื่นชมอย่างหนึ่งนะเขาเสริมนักเตะ character ชัดคล้ายๆสุโขทัยเอาพวกวิ่งสู้ฟัดคือใจต้องสู้ไว้ก่อนถ้าใจไม่สู้อยู่สองทีมนี้ไม่ได้แต่ไปดูสุโขทัยนะครับปรับมาจนได้เห็นสปิริตทีมในขณะที่ขอนแก่นเนี่ยเราไม่เห็นภาพเรื่องของหัวจิตหัวใจที่มีความเป็นนักสู้เหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาการกระตุ้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญผมไม่ได้บอกนะครับว่านักบอลขอนแก่นไม่วิ่งแต่มันสะท้อนออกมาจากภาพรวมของทีมฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาเนี่ยนะครับทุกๆทีมอาจจะยังคงทำอะไรเดิมๆอยู่แล้วหวังผลลัพธ์ใหม่ๆที่ดีขึ้นดังนั้นต้องไปมองนะครับว่าไอ้แบบเดิมๆที่ทำน่ะมันเป็นข้อดีหรือว่ามันเป็นจุดบกพร่องถ้าเป็นจุดบกพร่องต้องแก้ไขและรีบเปลี่ยนแปลงให้เร็วย้ำอีกครั้งโปรแกรมไทยลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับมีเกมเลื่อนมาเตะเร็วหนึ่งคู่คือบุรีรัมย์จ่าฝูงที่ใช้สิทธิ์พักเกมลีกมาแล้วสองสัปดาห์ติดจะเปิดบ้านเจอกับอุทัยธานีสิบเจ็ดตุลาคมเวลาหนึ่งทุ่มแล้วก็วันเสาร์มีสามคู่นะครับหกโมงเย็นโคราชเจอท่าเรือหนึ่งทุ่มลำพูนเจอขอนแก่นและก็คู่บิ๊กแมตช์เมืองทองเจอ บี จี ปทุมสองทุ่มวันอาทิตย์สามคู่หกโมงสองคู่ราชบุรีเจอเชียงรายแบงคอกเจอสุโขทัยแล้วก็หนึ่งทุ่มนครปฐมเจอกับประจวบปิดท้ายด้วยคู่วันจันทร์มันเดย์ไนท์ระยองพบกับหนองบัวหนึ่งทุ่มนะครับมาดูเกมบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในรอบสิบแปดทีมกันบ้างนะครับก็มีตัวแทนอาเซียนอย่างอินโดที่อยากจะตามฟอร์มมาหน่อยลงเล่นต้องไปเยือนจีนครับกำลังเจอวิกฤตศรัทธาเลยครับจีนโดยฟอร์มก่อนหน้านี้สามเกมเนี่ยอินโดเสมอมาสามนัดรวดไม่แพ้ใครนะครับและพวกเขากำลังคุกรุ่นเลยหลังจากที่เกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับบาเรนแบบน่าชนะแต่โดนตีเสมอ สองสอง ในช่วงทดเวลาที่เกินไปส่วนจีนเนี่ยแพ้มาสามเกมติดเลยนะครับอนาคตของบรังโกอีวานโควิชก็แขวนอยู่บนเส้นได้ซึ่งเกมนี้หากอินโดเอาชนะพวกเขามีสิทธิ์กระโดดขึ้นไปอยู่อันดับสามของกลุ่มเลยก็เห็นชัดเลยนะครับว่าอินโดมาด้วยความมั่นใจครองบอลบุกเข้าใส่แล้วก็หวังที่จะเอาชนะคือเขามั่นใจว่าเกมนี้เขาชนะเขาเลยกล้าเล่นกล้าลุยแล้วถ้าเกิดเทียบฟอร์มเนี่ยคือใครจะไปเชื่อนะครับว่าอินโดเล่นกับทุกทีมในกลุ่มซึ่งซาอุกินไม่ลงออสเตรเลียกินไม่ลงบาเรนมองถึงเกือบชนะด้วย แต่กลายเป็นจีนครับที่ฟุตบอลเคี่ยวและมีประสบการณ์กับเวทีในรอบพวกนี้เขาจะเล่นไม่ดีหรอกครับแต่เขาจะได้ประตูและเอาตัวรอดได้จังหวะบอลคุกคิกสุดท้ายเนี่ยเจียงเฉิงหลงนะครับอาศัยความขยันตวัดบอลเข้าไปแล้วก็เป็นทางเบรามอาดูเวลี่ได้ยิงหลังจากนั้นเนี่ย อินโดก็พยายามบุกหนักต่อนะครับคือมองว่าสู้เพราะมาตรฐานนักเตะเนี่ยพวกเขาก็มีโอนสัญชาติมาหลายตัวมีลูกครึ่งนะครับที่เข้ามาและยกระดับทีมได้แต่สุดท้ายเนี่ยแนวรับเช็คลายยืนประกบตัวพลาดโดนจีนอีกเม็ดหนึ่งครับเก้าจุดยี่นะครับแทงไปให้จางยู่หนิงหลุดเข้าไปยิงโอ้พอ สองศูนย์ แบบนี้เนี่ยโหอินโดแกว่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เห็นโมเมนต์ของกองหน้าจีนถึงกับร้องไห้ครับอัดอั้นแหละเพราะที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขารวมถึงนักเตะทีมชาติจีนโดนวิจารณ์อย่างหนักนี่ยังดีนะครับที่กระแสลดทอนไปหลังจากเข้ามาถึงรอบ สิบแปด ทีมโซนเอเชียได้โดยที่เบียดไทยแบบที่เราเนี่ยก็ยังคงเจ็บแค้นไม่หายเหมือนกันเพราะเป็นโอกาสนัดสุดท้ายที่เกมเนี่ยอยู่ในมือเราแต่เราทำไม่ได้เองในแมตช์กับสิงคโปร์ส่วนครึ่งหลังเนี่ยอินโดพยายามแก้ครับส่งสำรองลงสนามเน้นครองบอลเหมือนเดิมจีนนะครับพอนำสองลูกเนี่ยโอ้โหไม่มีสภาพนะครับพยายามนอนถ่วงเวลาเลยแล้วก็เล่นดึงเกมช้าส่วนอินโดเนี่ยก็กดจนแทบไม่มีจังหวะโต้กลับเลยเหมือนกันก่อนที่ความพยายามเนี่ยจะมาสำเร็จนะครับอินโดได้จากการทุ่มไกลปาตมาอาหารนะครับอาวุธเด็ดจริงๆสุดท้ายจีนเนี่ยสกัดไม่ขาดไปเข้าทางทอมเฮยิงสวนและฉลับแต่กลายเป็นว่าทำได้เพียงแค่ประตูตีไข่แตกจีนยังคงเฉือนชนะอินโดไปสองต่อหนึ่งเกมนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าอินโดเนี่ยเหนือกว่าจีนชนะได้ต้องยอมรับว่าชนะแบบเล่นเน้นผลการแข่งขันน่ะคือไม่ได้สู้หรอกคือเลือกจังหวะความผิดพลาดของคู่ต่อสู้เป็นมากกว่าก็เป็นสไตล์ที่บรังโกอีวานโควิชเนี่ยน่าจะชอบอยู่แล้วกับฟุตบอลที่เคี่ยวแต่ดูแล้วไม่สนุกนะครับแล้วถ้าเกิดวัดจากฟอร์มเนี่ยถ้ามองจีนนะครับในเกมเสมอไทยเทียบกับเกมเนี้ยที่ชนะอินโดได้เนี่ยผมว่าเกมกับไทยเนี่ยจีนยังเล่นได้ดูดีกว่านี้ด้วยซ้ำไปแต่อินโดเนี่ยตอนเนี้ยพวกเขาแสดงให้เห็นถึงเรื่องของการขาดประสบการณ์ผมว่าย้อนไปเนี่ยนะครับมันเหมือนไทยในยุคของโค้ชซิโก้ตอนที่ก่อร่างสร้างทีมแล้วเข้าไปเล่นในระดับเอเชียรอบสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งคือถามว่าหลายๆเกมเล่นดีไหมเล่นดีนะครับแต่จบด้วยการเสมอชนะเขาไม่ได้แล้วกลายเป็นว่าบางทีธาตุไฟแตกไปโดนยิงแล้วก็แพ้ส่วนอินโดเนี่ยตอนนี้มันกลายว่าผ่านมา สามสี่ เกมมีอยู่สามแต้มเกาะอันดับห้าของกลุ่มโอเคฟุตบอลน่ะแพ้เพียงแค่เกมแรกและก็ไม่แพ้ถึงสามเกมติดแต่บางครั้งนะครับเกมในรอบแบบนี้ บางทีการแพ้นัดหนึ่งชนะนัดหนึ่งน่าจะดูดีกว่าซึ่งโอกาสในการเข้ารอบมันยังเปิดกว้างนะครับแต่มันจะไม่ง่ายแล้วเพราะว่าเกมที่พวกเขาน่าต้องเก็บได้ก็คือการเจอกับจีนกลายเป็นว่าไม่ได้สักคะแนนเดียวและที่สำคัญนัดต่อไปพวกเขา จะให้เล่นในบ้าน สอง เกมติดนะครับ เจอญี่ปุ่นกับซาอุดิอาระเบียเดือนพฤศจิกายนนี้ อันนี้หัวเลี้ยวหัวต่อเลย ถ้าเกิดมีคะแนนเอายังมองถึงการเข้ารอบต่อไปได้ อย่างน้อยเพลย์ออฟก็ต้องมีสักสี่แต้มนะครับ ถึงจะสามารถมองถึงการเข้ารอบ หรือว่าชนะสักเกมหนึ่งจากสองเกมนี้ให้ได้ เพราะพวกเขาเนี่ยได้เล่นในบ้านด้วย คือที่ต้องตามเนี่ยเพราะว่าผมต้องศึกษาอินโดเหมือนกัน เนื่องจากว่าเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสเจอกันในศึกฟุตบอลอาเซียนครับในช่วงปลายปีนี้ต่อถึงต้นปีหน้า ซึ่งอินโดก็คงถูกวางว่าจะเป็นเต็งหนึ่ง เนื่องจากอะไรไหมครับ เพราะว่าเขาเข้ารอบ สิบแปด ทีมบอลโลก โอเค ไทยเองเนี่ยขับเคี่ยวอยู่แล้ว แล้วผมคิดว่าถ้าตามมาตรฐานเนี่ยคู่นี้ก็ควรชิงกัน แต่ผมอยากดูรายละเอียดว่าอินโดนีเซียเนี่ยเอาตัวเก่งมาที่โอนมาเนี่ยโอเค โปรไฟล์ดีจากลีกของเนเธอร์แลนด์เป็นหลักเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดฟุตบอลเขาเล่นแบบขาดประสบการณ์เนี่ยบางทีนักเตะไทยก็อาจใช้จุดเนี้ยในการโจมตีก็ได้ บางทีม้าที่มันคึกเนี่ยก็ต้องปล่อยให้วิ่งไปเรื่อยๆจนหมดแรง แล้วเราเนี่ยค่อยขึ้นไปขี่มัน ก็หวังว่าสถานการณ์แบบนั้นจะเกิดขึ้นในเกมอาเซียนครับ แต่อินโดนีเซียเนี่ยได้บทเรียนในบอลโลกรอบคัดเลือก ก็ต้องดูว่าเขาจะแบ่งทีมมาเล่นยังไงด้วยนะครับ เพราะโปรแกรมมันก็ยังคงคาบเกี่ยวกันในช่วงของการแข่งขันอาเซียนครับ ซึ่งมันไม่ตรงกับปฏิทินฟีฟ่าด้วย ปิดท้ายที่ชิงแชมป์อาเซียนรอบเพลย์ออฟนะครับ ก็เป็นคู่ระหว่างตีมอร์กับบรูไน ซึ่งเกมแรกตีมอร์บุกชนะบรูไน หนึ่งศูนย์ นัดเนี้ยตีมอร์นะครับสนามเหย้าเขาไม่ผ่าน เขาต้องมาเตะที่ไทย ก็มาใช้ชลบุรีสเตเดียม แล้วเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับ ทำให้สกอร์รวมตีมอร์ชนะไป หนึ่งศูนย์ ได้เข้ารอบมาอยู่กลุ่ม เอ ร่วมกับไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ และกัมพูชา ตีมอร์เนี่ยก็อาจจะมาเจอไทยในเกมเปิดสนามของศึกอาเซียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังเจอกันมาตลอดเลย ทั้งปี สองพันยี่สิบ ที่สิงคโปร์ รวมถึงปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย ที่พวกเขาเนี่ยไปใช้สนามที่มาเลเซียเจอกับเรา และเกมแรกของไทยเนี่ยนะครับ จะเตะในวันที่ แปด ธันวาคมนี้เลยแหละครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวข่าวสารที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ของเรานะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามนะครับ ทั้งวิดีโอทาง YouTube ทาง Facebook ก็มีนะครับ ทาง TikTok แล้วก็ทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ สี่ช่องทางนี้ก็ติดตามได้เลยนะครับ บอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจวรปัฐแบบนี้นะครับ ลาไปแล้วสวัสดีครับ